ไปเล่นฝีมือเด็ดขาดครับแม่หลบแข้งครับ ซ้ายทีหนึ่ง คิดกันเยอะอยู่ครับซ้ายกับขวา สับหนึ่งสองอ่าแล้วถ้าอยู่อยากจะล้างตาแก้ตัวต้องชวนทะเลาะครับ
ของชัยชาญ แต่แต่ต้องระวังขวาครับออกแบบหนักๆแน่น
งามของจังหวะการสาดแข้งนะครับมวยคู่นี้
โอ้โห
อ้าวกวาดสวยครับชัย ซ้ายยัดเข้าไปอ้าว คืนล่างคืนบนจิ้มลำตัวจับถอยหลังวางแข้งซ้ายมาเข้าไปยืนกลางขาเลยครับไปเล่นฝีมือเด็ดขาดครับแม่หลบแข้งครับ
ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ว่าแหมมันเห็นชัดเจนครับ
โอ้ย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 เจอ เจอเหลี่ยมเข่าเข้าไปสามลูกอ้าวยกหักศอกอ้าว
จริงครับยกนี้ครับโอ้โห
อ้าวงัดศอกน่าจะเดินอีกสักหน่อยครับน่าจะเดินอีกสักหน่อยครับ
แหมมาขวาสวยนี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายครับน้ำเข้าไปลูกนี้จาวิตอซิวานะครับ หาเป้าไม่เจอแล้วดูเข่าซ้ายครับ แหมปั๊มสวยนะครับนี่คือในช่วงต้นยกนะครับยกสาม อืมดูครับเข่าซ้ายนี่หาเรดาร์จับเรดาร์แม่นเหลือเกินครับ
โอ้ยแทงแล้วรวบลูกนี้สามเม็ดครับจัดไปช็อตนี้ วิ่งเข้าไปเจอศอกดักดีว่าแม่ ไม่โดนกระโดงคางครับแค่หน้าหงายครับนี่ครับ พังงะไปนิดหน่อย นี่ครับแทงแล้วก็รวบครับมาพร้อมๆกันครับ เสียบแล้วล็อกเลยครับไม่ให้คู่ต่อสู้นั้นมีโอกาสครับ แข้งซ้ายตีนซ้ายยังฉมังอยู่ครับเปี้ยงเข้าไป ต่อยท้องขึ้นหน้าครับ
For the winner from the blue corner, Brazil, João Vitor Silva with the win this evening.
Muay Thai Super Champ.